สวัสดีจ้า มื้อนี้ได้เมนูแกงเส้นแบบโบราณจ้า เป็นแบบแกงเส้นกะทินะคะ เดี๋ยวใส่ผักชีเพิ่มอรรถรสในการกินก่อนจ้า มื้อนี้มากับแบบเมนูแบบกะทิจ้า นึกอยากกินมานานแล้วจ้า แต่บ่มีโอกาสได้เฮ็ดกิน แซ่บๆ แต่เครื่องนะได้เตรียมหลายอย่างเลยจ้า มีดอกไม้จีน มีเต้าหู้แผ่น เห็ดหูหนู กุ้งแห้ง ปลาหมึกแห้ง อร่อย ที่สำคัญใส่ใจด้วยนะคะ จับเฮ็ดง่ายๆจ้ะ กินข้าวแล้วค่ะนี่ บางคนจะถามนะจ๊ะว่า คือใส่แต่เสื้อตัวเก่าแท้ เหมยมักเสื้อตัวนี้จ้ะ เหมยก็เลยสั่งมาห้าตัว ใส่สลับกัน สีขาวล้วนทั้งหมด ชอบตรงที่เขาเป็นคอวี เสียงดังกองแกงอยู่ อร่อย เมนูอาหารไทย ต้องแบบว่า มีการตักข้าวสองสามรอบ เพราะว่ามันอร่อยมาก พริก ฟินน่ะ เครื่องแกงในการทำก็มี หอมแดงจ้ะ พริกไทยกะปิ แค่นั้นแหละ ทำคล้ายๆกับ แกงสายบัวปลาทูกะทิสายบัวปลาทู เครื่องแกงอันเดียวกันเลยจ้ะ บ่กล้า รูดเส้นแห้งจำมันติดใส่ตา เพราะว่ามันเคยดีดมาแล้ว อร่อย หวานมันอร่อย หนวดปลาหมึกแห้ง มีความ กรุบกรุบดี มื้อนี้อุปกรณ์ในการกินหลาย เป็นแบบว่า เครื่องๆอยู่จ้ะ แต่ว่าอยากกินแบบหลายๆแบบเนาะ นี่ อร่อย อันนี้เป็น เต้าหู้แผ่น เป็นเมนูที่กินข้าวได้หลายจ้ะ มื้อเฮ็ดหม้อบักใหญ่เลยจ้ะนี่ เฮ็ดให้แม่นำ อร่อย ไม่มีคำใดเปรียบเปรย นอกจากคำว่าอร่อย ไม่ได้ วิถีของคนกินข้าวแซ่บ เอาละจ้ะ แกงเส้นสูตรโบราณนี่แซ่บคักแซ่บแน่จ้ะ แต่ว่าเหมยจะไปกินต่ออยู่หลังกล้องจ้ะ เพราะว่ามันยังเหลือหลายอยู่ กำลังแซ่บจ้ะ เดี๋ยวเวลามันจะยืดเยื้อไป มื้อนี้เหมยลี่ก็ต้องขอตัวลาก่อนนะจ้ะ แล้วพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า จะไปกินต่อจ้า